สวัสดีครับพอๆกันอีกแล้วครับ เก้าคือหลังเนาะครับ มองเก้าครับ ตลาดหาไทยมิตรครับ เศร้า เศร้าแล้วครับซ้ายแล้วตลาดหาไทยมิตรเนาะครับเนาะ ตลาดหาไทยมิตร เก่าคือเดิมเลยครับ ตลาดหาไทยมิตร อ่าตามหาแม่บ้านกันนะเพิ่นไป จ่ายตลาดอะไรนอนนี่เนาะแม่บ้านอ่า อ่าก็คือเก่าพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ หลายอย่างนะครับเนาะ อ่า ซื้อให้ไผละเนื้อมัน ซื้อให้ไผ
ซื้อให้ต่อแล้ว
ซื้อให้ซอ
เออ
เป็นโลเลยบ่
นี่ได้เขาใส่ อันนี้จะโลละสองร้อยเจ็ดสิบ เนาะ
เป็นขาบ่แมันบ่
เอ็นขา
อ๋อ
นี่สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ เอามาไพ่ให้มา
ฮะ
ไพ่ให้ ที่ไทยมันเป็นผู้ซื้อ
แม่นบ่
อืมอายิ้มกันในที่ละยิ้มใส่กล่องให้ ตามไปครับ อันนี้สาวสวย แม่บ้าน โรงงานเลยครับนี่แม่บ้านบริษัท สาวสวย ประจำโรงงาน
โสดนะคะ
โสดค่ะโสด โสดอันนี้เดี๋ยวปลาที่เขาไปเห็ดอันนั้น ปลาโอว่าแม่นบ่ เรียกเบิ่งตามันน่ะบ่ใสๆน่ะบ่ ตาใสๆก็เอาตาคุ้นๆก็อย่าเอา
ง่วงหรือเปล่าแหว เอาป ป้าเอง อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
รู้จักปลาสามี
เหรอ
เป็นไปได้หรือนี่
ไม่รู้ค่ะ ไม่เคยกินด้วย
อร่อยนะ
ไม่รู้อ่ะ
เนื้อมันนุ่มหวานมากเลยนะคะอันนั้นปลาข้าวเม่า
กลัวเท่าแก่
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
เอาเอาเหมือนเดิมเอาขี้ออก
ขอเก็บคกไส้หน่อย
เอาเอ่ออันนี้ปลาอะไร
ขอเก็บคกไส้ให้หน่อยปลาข้าวเม่า
ปลาข้าวเม่า ทอดได้ไหมทอด
อร่อยมีก้างอย่างเดียวอย่างเดียวไม่มีก้างเลยก้าง
โอเคเอานี่ค่ะ
เหมือนกับทับทิมเหรอดีกว่าทับทิมอีก
อร่อย
อ๋อ บ่มึกบ่
เจ็ดสิบบาทจ้า แปดสี่บวกเจ็ดสิบ
ตอนมันไป
ร้อยห้าสิบสี่ ไปได้ค่ะป๋าไปแล้วไปอีกได้เลย ไม่ค่ะ สามร้อยสี่สิบหกบาท
ปลาทะเลนี่ซื้อมันยากเนาะ จำได้แต่ปลาเข็งกับปลาคอเท่านั้นแหล้ว
คือกันอะไรไงเอ้ย
<laughs> อ่าพอปลาทะเลเนี่ยบ่ฮู้จักเอิ้นชื่อมันเลยแหละ
โลครึ่งกับบาทร้อยแปดสิบบาท
<laughs>
พ่อค้าไปไหน
เอา พ่อค้าบ่อยู่เอาแม่ค้าก็ได้ตัว
พ่อค้าอีกคนนึงน่ะ
ไป
เจ้าของร้านเนาะ
เอาห้องน้ำมาซั่น
อันนี้ชิ้นชิ้นเดียวก็ต้องตัด
อันนี้ทำอะไรไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องหั่น กระดูกอันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้เหรอ
วันนั้นซื้อสามสิบห้า
เอาไปเลย
เอาสองโล
สามชั้นบ่นะ เออเอาตัวมีเนื้อแน่ใช่ไหมสามชั้นไม่ดี อันนี้ช่วยกัน ตาตะหอดอีกเลยกัน
มันบ่พอ
บ่ เออซ้ำนั่นแหละ
เอาหมูไปเห็ดน้ำตก
อืม อืม
เอา อันนี้ข้อหมูย่างครับ
นี่ทำไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
นี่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 ค่ะหั่นข้างนี้มานี่
อืม
ประมาณนี้เหรอ เอาเหมือนเดิมเหรอ
เอาชิ้นเดียวค่ะวันนี้
อะไรนะ
อันนี้ครึ่งโล
เล็กครึ่งโลโลหนึ่ง โลหนึ่งโลหนึ่ง
นี่นะ
มีดก็คมดีเนาะ
อันนี้โลสามสิบห้าใช่ไหม
เล้งแสนห้า
เล้งเจ็ดสิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เสร็จแล้ว
นี่ไงว่า นี่มา
เอาใส่อยู่บ่ฮือว่าถือ
ใช่เลยเนาะ
อ่ายกมา ยกขึ้นอีก อ่า
เอาป้าอีก
<laughs>
บ้า จ้า
เดี๋ยว
โนว่า
อยู่ อุบล อุบล
กัน
ว่า
ไม่น่าจะจะไปกินข้าว
<laughs> จากที่ว่าคิงเนี่ยผมยังว่า ผมอยู่เมืองสามสิบผมอ่ะ <laughs> เอาปีกบ่วะเนี่ย
จ้า
มึงเอาคอปีก
แป๊บนึงกำลังปวดจ้ะเอาไปย่าง
โอ้ย ย่างให้ไผให้ชอบกับมีเถิน
อันผู้บ่าวในเฟซ
เออ
จีบได้เด้อค่ะ
เอาว่าดีๆจีบได้
โสด
อ่าโสดโสดนะครับเด้อ โสดนะครับ
โสดนะโสดนะ
อีพิงคือว่าบ่ให้ลูกกินไม่ดีเขาว่า
บอก
เออ
เราบอกเหรอ
เราว่าลูกกินแล้วมันนั่น มันโตเจริญไวเร็วเออ
คนไทยอันประเทศนมเนาะ
เออ
หกสิบห้าจ้า อย่างเดียวนะคะค่ะเท่าไหร่นะ
หกห้า
หกห้า ลายสดกันคือเยอะพ่อลุงยำไปเลย ไป พัก
อ้าวว่าหาน้องผู้บ่าวนี่
บ๊ายบาย <laughs> พ่อแล้ว
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ วันจากไกลขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับที่บ่ขามโฆษณาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เสงี่ยม channel ได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเด้อครับที่บ่ขามโฆษณา ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ บ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งลาว เอฟ ซี ต่างประเทศ พี่น้องพี่นุ่งเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนใกล้ๆกะ สวัสดีเด้อครับเด้ออ่าพบพ้อกันอีกแล้วครับกับพี่เสงี่ยม channel อ่าต้นมะพร้าวเด้อครับนี่มะพร้าวมีลูกเด้อครับมีลูกอยู่นะ มีลูกอยู่เด้อครับเด้อนะ ใกล้ๆนี่แหละครับมะพร้าวต้นนี้ก็ปลูกเองนะครับ นี่หลังโรงงานปลูกเองแต่ว่าก็ คิดฮอดอยู่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็พบพ้อกันก็เป็นวันที่แปดพฤศจิกายนแล้วเนาะครับเนาะ นับมื้อแล้วได้ผมนะ <laughs> คิดฮอดบ้านฮอดซองก็นับมื้อแล้วเด้อครับ ทำงานก็จะสิทำฮอดแค่วันที่ยี่สิบแปดหยุดยี่สิบเก้าเปิดวันที่สามนะครับ ก็พอสิได้พักผ่อนมื้อสองมื้ออยู่เมื่อบ้านเมื่อซองก็ได้ คือสิไม่แห้งอยู่คือโรงงานมันก็เมื่อยละจำเจและเห็นตั้งแต่โรงงาน อยากเห็นบ้านนอกบ้านหน้าเฮาพุ่นละจากบาทจังยองก็สิบ่กลับไกลแล้วครับชัยภูมิใกล้ๆนี่แหละครับ ได้เด้อครับเด้อไปไปบ้านไปสิไปกลับบ้านแล้วยังแน่กะ บอกข่าวกล่าวคำกันเด้อครับเด้อไปพ้อกันอีกเทื่อนึงก็อยู่ชัยภูมิเด้อยี่สิบเก้าสามสิบพุ่นครับ อาจสิกลับกันในปีนี้คือว่าสิกลับเบิดเด้อคือคนเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ ครับคลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ เพราะว่าเวลามันก็หลายแล้ว จบลงซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ